สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันตอนแลงพี่น้อง ฝนตกครับ ฮอดแต่เช้าว่าหั่น ก็เลยมาเลาะเบิ่งปลา ตองกายลองเบิ่ง สนมคือหลายแท้ โอ้ย ฮอดหมายแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดล่ะ นี่ฮอยคนนั่งอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสินั่งต่ำหรือสินั่งสูงๆ กว่านี้ เทิงๆ พุ้นเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปพ้อกันที่ต้นไม้พี่น้อง ออกมาผู้เดียวครับ ฝนเซาเดียวนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนค้างงามาอยู่ ไป เดี๋ยวขึ้นถึงต้นไม้พ้อกันเลย มาพี่น้องมา ขึ้นมาบักสูงเลย สูงได้ใจครับ พักแรกบ่นั่งครับ พุ้น พักที่แรกบ่นั่งเลย ขึ้นเทิงเลย เพราะว่าปลาเขาขึ้นอยู่พุ้น ไกลๆ พุ้นพี่น้อง เหลียวบ่ค่อยเห็นดอก มันเพราะว่ามันบ่แดด มันครึ้ม ลองเบิ่งจักชั่วโมงกว่าๆ นี่พี่น้อง มันเป็นสนม ไอ้แล่นออกแล่นเข้าครับหม่องนี้ ห่าเทื่อแล่นเข้ามาหนาตึบ เวลาลมมา บัดนั้นก็แล่นออกไป ห่าเทื่อก็แปนจังปัง บัดนี้ก็เป็นห่างๆ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง กูหลักปลาขึ้นอยู่หม่องสนมหนาๆ ก่อน คันแดดคือสิเหลียวเห็นดีอยู่ เดี๋ยวติดตามมันครับ ปลาค่อพี่น้อง มาจากไหน โอ้ โอ้ โอ้ย เข้าป่า เข้าป่า หมุนดินแล้วมันไปจวดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย หมดฟังเลยพี่น้องเอ้ยจะดึงขึ้นมาเดี๋ยว ฟอปลากายได้ยิงปลาคอบัดพี่น้องเอ้ย พูดปลากายขึ้นอยู่พุ่นกลางๆพุ่น โอ้ ใครอยู่ เดี๋ยวลงพี่น้องเดี๋ยวลงครับ ลงแล้ว เอาทีเดียวพอเลยยิงทีเดียวพอ พอมันคำแล้วพี่น้องเอ้ย ครับตะเวนอยู่ ต่ำๆดึงขึ้นบ่เดี๋ยวมันข้ามไม่นะ ต้องลงไปเอาครับ ก็ถือโอกาสลงเลย เดี๋ยว ขาหมดแดงจนว่าพี่น้องเอ้ย ไปพอกันข้างล่างครับ ขออนุญาตขนของลงไปกัน โอ้ยมาขึ้นอยู่ใต้ข้างเลยไหม ว้า ปลาไก่บนหิ้งเลย เขาขึ้นเร็วฝน โอ้ย เสียสิลงมาได้พี่น้อง แม่เชือกกระยุกทึ่งๆอ้อมไปพี่บันแม่ มดแดงกับพ่อมดแดงพี่น้องเอ้ย อ้อมไปยังไงบันปล่อยเลยเนาะเสียก มันอยู่ทึ่งต้นไม้ น้ำที่บัน น้ำกำแปนี่ หมูฟันลง โอ้ย ฟันลงเห็ดหมองนั่งนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ห้อยข้าเจ้าฟันครับ พออมบริฟันครับ คือมานั่งซ้ำหมองเก่าค่อยซื้อ <laughs> ต้องปล่อยเชือก โอ้ยฝน ก็ลิ้นพี่น้องเอ้ย ไปละป่า โอ้ยเคลียร์นั่งหน่อย เชือกกระอ้อม งาใหม่อยู่พี่น้อง <laughs> ลง ทุลักทุเรียนเนี่ยนะ เห็นละ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ ปื๊ด เดี๋ยวเบิ่งอยู่ในน้ำ ตัวน้อย ของนั่นบัด หักไม่พี่น้องเลย ปื๊ด ปาด เนี่ยปลาฉีกซะ โอ้ บ่ธรรมดาเลยนะ โลขึ้นโลกลัว โอ้ มันน้ำไหลไปเนาะ ฟันน้ำขวง ทางไว้ เอา คำพอดีพี่น้องเลย ปึ๊บโอ้ย เป็นชั่วโมงนะ ชั่วโมงกว่าผมพี่น้องค่อยได้ยิง มึงหักไหมครับ โอ้เชือกกองกัน ฝุ่นอ้อมอยู่วังตุน ตกลงมาฝนก็ได้ หักไหม พันมุนอยู่ปุ้ยเลย พันลูกดอก มันหักเอียงวะ ที่เป็นสิ มีหดมองขาด อุ้ย มันมองเลย หักไหมล่ะ เกียกี่ดินลมอม เกียกี่พุ่นมาบัด แต่ยิ่งตอน คำบุรี อ้าวเกียยากปะเนี่ย ฮะ เกียกระบอกร้อน กระบอกกระปาครับ ฮะ โลหาบ่อยู่ใส่ปลาตัวนี้ ไปเดี๋ยวขอห้อยปลาครับ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวสั่งให้เบิ่งครับ ห้อยแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับตาสั่ง โอ้ยเกียกใบใหม่ครับ โอ้ บ่ชัด โล 6พี่น้องว่ามันโล6นะแม่นบ่ โล6โล7โล6โล7ครับนี่ ประมาณนี้ครับโล6นี่ละ ฮะ วันสิบบ่ฮอดโล5ฮอดอีหลี โล6พี่น้องเอ้ย แจ๋ว ไปขนของเข้าบ้าน เหลียวเห็นอยู่ในน้ำว่ามันตัวซ้ำแขนเลยพี่น้องเอ้ย ยิ่งขึ้นมาแล้ว กิโล โล6ครับ โล6สิบืนไปทั้ง7ไปเลย ไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้ายังพอไหม สวัสดีครับมันค่ำแล้ว ฝนกระลิ่นพี่น้อง มดแดงกระไรครับ มดแดงจ่อคนขาอยู่ว่าซั่น โอ้ พิลึกพิลือ จ่อกระติกน้ำจนมุ่นปุ้ย คุณครับหม่องนั่ง ไปพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ค่ำแล้ว ตะเว็นอยู่ต่ำนี่ครับเนี่ย